แต่ละคนนี่แต่งตัวหวางแหววกันทั้งนั้นเลย แต่งตัวแบบว่าแปลกประหลาดมาก
เอาก็เขาบอกให้ฉันแต่งตัวเป็นกระต่ายมานะของฉันก็เลยแต่งมาเป็นแบบนี้ยังไงล่ะอย่างน้อยของฉันก็ตรงโจทย์นะเฟ้ยไม่เหมือนของแกหรอกไอ้เปิ้ลโย
เย่เย่เย่ไม่เหมือนกับแกหรอกไอ้เปิ้ล ดูบักแตงโมดิบักแตงโมแต่เป็นกระต่ายครบชุดแหลมแบบ
เฮ้ยเวรแล้วไงเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยกระต่ายกระต่ายเฮ้ย
ย่าฮ่าฮ่าฮ่าดีมากเลยพวกเจ้าเดี๋ยววันนี้เลยข้าจะให้เริ่มมินิเกมได้เลยฮ่าฮ่าโหดมันฮาอย่างแน่นอนฮ่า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 ถ้าพวกเจ้าชนะแล้วก็พวกเจ้าก็จะได้เงินล้านเลยทีเดียวนะรู้เปล่า
เฮ้ยหลบไปดิจิตอลเฮ้ยหลบแล้วเว้ยเฮ้ยโค้งโค้งเลยเฮ้ย
นี่นี่อย่าหลบอย่าหลบ
ตกใจ
โอ้
ตกใจใจกินลีนพุ่งเลย
ยไปโอ้ โหไปนี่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 ตีกลับเลย
ไม่ เอาว่าร่วงแล้ว อ๋อยังไม่เป็นไรอ๋อยังมีอีกชั้นหนึ่งอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เฮ้ยนี่หัวหม่องเลยนี่กระต่ายมาหาอะไร
ว้า วไอ้แก
โอ้
ผู้เล่นนี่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 ข้าไม่ได้เจ้าป่าหรอก
ยโอ้ ยโอ้ย โอ้ยยังไม่ทันได้เริ่มเกมเลยอ๋อ
ไม่รู้ไงไอ้เด็กไอ้ยาแก
โอ้เพื่อนแกตายแล้ว โอ้โอ้ข้าเป็นกระต่ายที่กระโดดย้อนหลังว่างไรทีเดียว ไอ้ตัวบักแตงโมเสร็จข้า ข้าจะไม่ให้เจ้าได้กินล้านเด็ดขาด ความฝันของข้าก็คือการขัดขวางพวกเจ้ายังไงแหละมีแค่นี้แหละ
ได้กระต่ายซิกมาวันนั้นน่ะเฮ้ยลองดูนั่นก่อนดิ
โอ้มิวอิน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 เลยใบนี่คอแหลมเลยเออนี่
เฮ้ยนี่พี่ชายนี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยว้าวปล่อยข้าด้วย
นี่ดูดินี่พลังของซิกมานี่เอ้ยนี่ตัดหัวขาดเลย
โอ้ยกระดูกแหลกไม่เหลือชิ้นดีเลยเฮ้ยแต่ก็สมน้ำหน้าเจ้าแกเล่าเฮ้ยไอ้เจ้ากระต่ายบ้าเอ้ย เอา
อ้าวเวยแล้วไงเวยแล้วไงอะบักแตงโม กระดูกแหลกมาเลยไอ้อย่างนี้ต้องเรียนวิทยาลูกนะมาแล้วมาช่วยแล้วเดี๋ยวดัดกระดูกให้ เดี๋ยวเคยเห็นวิธีดัดกระดูกแบบอินเดียไหมบักแตงโมเดี๋ยวว่าจะสอนเลยแถวนี้แหละ อ๋อบักแตงโม อ๋ออาการค่อนข้างระดับ4เลยเนี่ยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ไอ้เปิ้ลแกช่วยหยุดพูดก่อนได้ไหมวะช่วยดัดหลังให้ฉันก่อนดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลแบตมือถือหมดอ่ะไอ้แกพอจะมีพลังที่แบบว่าสามารถชาร์จมือถือได้ไหมวะเฮ้ยมาโถไม่ได้
เรื่องกว้างๆบักแตงว่าทำไมของเราแต่ว่าทำไมแน่ระบบปฏิบัติการพิเศษของเผ่าพันธุ์แอสโตร ชาร์จแบตเลยชาร์จแบตเลย
โอ้ว้าว 100%แล้วฮัลโหลครับฮัลโหลครับอันนี้ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเนี่ยฮัลโหลได้ยินไหมครับ ตัวบ้าเลยวะเนี่ย
ตดออกมาเป็นไฟแล้ว
แกโทรมาทำไมเฮ้ยแกโทรมาเฮ้ยแกโทรมาทำไมเฮ้ยไม่อยากคุยครับไม่อยากคุยครับเฮ้ยนี่ตัดตัวขาดเลย
ไอ้
<laughs> เออเข้าใจว่าอย่าโทรมั่วเข้าใจไหม
เฮ้ยแกน่ะเฮ้ยนุ่มๆตัวจริงหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยนุ่มๆตัวจริงแน่เลยเฮ้ยขอกอดเดี๋ยวนี้ขอกอดเดี๋ยว
ยุบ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 
หน้าตากวนตีนมากเลยเนี่ย
หน้าตาแบบนี้ เหมือนปลาดุกเลยเหมือนปลาดุกเลย
เออนุบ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 
อะไรวะเนี่ย อ๋
แบบนี้ผ่านไม่แค่เวลาหมดแล้วอ่ะเฮ้ยทำไงดี
โอ้เวลาหมดก็คือเวลาหมดเซเอ้
หนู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 
ย โอ้ไม่บอดไม่บอดไม่บอดโอ้งงงงง
หนูหนูหนู หนู หนูหนูหนูนี่หมามาทำพี่สาวหนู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 
เอาเลยนะครับคุณผู้หญิงผมอยากจะถามคุณว่าระหว่างกระต่ายกับหมาบูลด็อกผมหน้าเหมือนตัวอะไรมากที่สุดถ้าคุณตอบว่ากระต่ายก็คือโอ้ไม่รู้นะครับคุณต้องตอบเองนะครับ <laughs> ตอบมาเลยตอบมาเลย
หมาบูลด็อกแน่นอนเลยหมาบูลด็อกใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมฉันชอบหมามากเลยนะหมาบูลด็อกหมาบูลด็อก
ตายซะตายซะ ตายตายตาย โอ้ยจะทำอะไรดีนะ ตายก็ได้วะ
กราบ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 ตรงไปข้างหน้าจะมีประตูกราบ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 
ถึงตรงไปข้างหน้าฉันก็เปิดประตูไม่ได้อยู่ดีประตูเหล็กตั้งใหญ่ตั้งหนานะเฮ้ยเปิดไงวะเนี่ย
เอาตัวฉันไปแตะที่ประตูได้เลย
โอเค แต่ที่ประตูไอ้จ้าเฮ้ยอยู่ๆเสียงก็เปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์เฉยเลยเฮ้ยเปิดประตู
เย้เย้เย้ทำอย่างงี้ทำอย่างงี้ใกล้จากจุดใจนะพวกเรานี่มันโคตรเฟี้ยวเลยนะพวกเรานี่มันโคตรเฟี้ยวเลย
โอ้ยนายเนี่ยคนที่จะเคยช่วยมันใช่ไหมเนี่ยเอ้ยจะจำหน้าได้นะเนี่ยหน้านายเป็นกระต่ายแบบนี้ไง <laughs> จริงๆนายแต่งหน้ากากอยู่ใช่ไหมล่ะฉันจำได้ฉันจำได้เออเข้ามาดีเข้ามาสิ
เออ
เออจะไม่โกรธแล้วผู้ชายเหรอจ้าจะไม่
กับกาประตูมันทำงานไงกับกา
จะโดน อ๋อ
อ้าวโอ้นี่นะเนี่ยที่ว่ายังไม่ตาย <laughs> นึกว่าจะตายได้ไง
เฮ้ย ประตูหนีไม่ใช่เรื่องตลกนะเนี่ยโอ้โหเหลือแต่หัว
ยอมแพ้ซะเถอะผู้เล่นนะ ข้าอยู่สูงกว่าพวกเจ้าแล้วตอนนี้ ขอไปยืมมุก Star Wars มาใช้เลย ยอมแพ้ซะบักแตงโมกับไอ้เปิ้ล เห็นไหมเนี่ยมีบ่อลาวาเผาขยะอยู่ตรงเนี้ยพวกเจ้าเห็นเปล่า ยังไงพวกเจ้าก็ไม่รอดแล้วล่ะแค่ข้าเอามือเกี่ยวขาพวกเจ้าก็แพ้แล้ว
เอาบักแตงโมทุกความสำเร็จมันต้องมีการเสียสละใช่ไหมวัวเข้าใจแล้วล่ะว่าความหมายมันคือยังไง <laughs> เอาวัวเข้าใจแล้ววัวเข้าใจแล้วเอาฝากดูแลแมลงแสบและบ้าวัวด้วยนะเอาแมลงสาบวัวเลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้านน่ะ
ไอ้เปิ้ลฉันก็ว่าแล้วทำไมแมงสาบมันดกๆช่วงนี้ไอ้แกอย่าเลี้ยงแมงสาบนะเว้ย
ขอโทษนะบักแตงโมฝากพิเชียแบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่แล้วก็บลูเบอรี่แล้วก็คาเมรี่แล้วนะบักแตงโมย่า <laughs> วัวขอเสียสละย่า
โอ้โหแกจะทำอะไรเจ้าไอ้เปิ้ล
ระเบิดเผาเอสโตย่า
ว้าโอ้ยโอ้ยมันมีไม้เด็ดนี่หว่าไอ้บ้านี่โอ้ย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 ย่า แกเสร็จข้าลาไปลงนรกด้วยกันอ้าวบ้า โอ้ยข้าไม่ใช่อาโนจะมาเทเกอร์นะเว้ยไม่ใช่เดอร์มิเนเตอร์
ไม่ต้องห่วงนะไอ้เปิ้ลเดี๋ยวแมลงสาบจะดูแลแกเอง จะเอาเงินนี่แหละเอาไปสร้างบ้านให้แมงสาบด้วยเอาชิบหายแก
ว้า
ไม่ไม่
แกคิดว่าข้าจะตายง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ ตายซะย่าโอ้โหตัดตัวขาดเลย
ตอนนี้มันก็ได้เวลาของฉันแล้วสินะเดี๋ยวเวลาแปลงร่างดิเฮ้ยดี จะเป็นไรโดจ้า ดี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 เจน แปลงร่างแล้วแปลงร่างด้วย โอ้มาไรเดอร์ดีเกตมาแล้วเว้ย
เฮ้ยนี่ปากกัด
โอ้ยเน่เน่เน่แทงแทงแทงเฮ้ย
เย้ ไฟโดนอาจารย์ไลโดจ้าเสียบแทง
มาปิดจ็อบด้วยกันเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเฮ้ยไอ้ย่าถ้าไม่ตายฉันเนี่ยไรเดอร์แค่ เออพร้อมแล้วจ้ากระโดดเลยเฮ้ยเฮ้ยจ้า แทงเลยปูม
เฮ้ยฉันก็แค่ไรเดอร์ที่เปิดเจอมาเท่านั้นแหละ
เออแค่นี้แหละเออ superhero landing เออกระต่ายบ้า อ้าว โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยแกยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยเอา
ตายตายตีตีนี่
ดีดีดีเลย
โอ้ ยโกโก้โก้ ขอบคุณมากที่เอาเงินมารวมๆกันได้ข้าม
เฮ้ขอบคุณมากเลยนะที่เอามารวมรวมให้ฉันนะ เฮ้ยแกเสร็จฉันละ เฮ้ยแกมาเลยเด้ที่เอ็นมาเลยเว้ย เฮ้ยยิงเลยยิงเลย
เอา
เฮ้ย ไปเลยดูดิ เฮ้ยฉันนี่แหละเป็นหัวขโมยตัวจริง เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ ขอหน่อยละกันขอเงินหน่อยละกัน เออขอหน่อยละได้ เจ้านายเอ้ย